ท่านวิโยคาวาจอรทั้งหลาย <c oughs> สำหรับคืนนี้ก็มาซักซ้อมกันเรื่องของมประสดาบันต่อไปคือการที่จะปฏิบัติเข้าถึงความเป็นประสดาบันนั้น <c oughs> ก็ได้กล่าวมาแล้วว่าถ้าหากว่าเป็นมใสไของว่าด้านพุทธจริตอันนี้เป็นของไม่ยาก เพราะเป็นความเข้าใจง่ายๆเป็นแต่เพียงบอกว่าท่านจงมีความพอใจเคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์้วยเหตุผลไม่ใช่แต้สักแต่ว่าจะยอมรับนับถือด้วยอธิโมกขสศรัทธาใครเขาบอกว่าดีก็ดีตามเขาไม่ได้ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาแบบนี้ใช้ไม่ได้ ได้ก็บอกว่าถ้าพระพุทธเจา้าดีดียังไงเรามานั่งพิจารณาความดีของท่านดูนั <c oughs> ้นดีจริงตามนั้นไหมถ้าดีจริงตามนั้นเราก็ยอมรับนับถือสำหรับพระธรรมสำหรับพระสงฆ์ศีลเช่นเดียวกันใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาสำหรับท่านที่มีพุทธาจริตจิตประกอบ้รยความเฉลียวฉลาดท่านบนนี้ไม่ต้องอธิบายมาก นี่สำหรับท่านที่มีใจตริอื่นเราก็ต้องคุยกันมากสักหน่อยก็ทั้งนี้ไม่ได้โทษว่าท่านนังหลายจะเป็นคนโง่ความจริงถ้าว่าท่านนังหลายโง่จริงๆท่านก็ไม่ยอมเข้ามาปฏิบัติพระทำคำสั่งสอนเข้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าความจริงพวกท่านก็เป็นคนฉลาดอยู่แล้วแต่ถ้าว่า อาจจะฉลาดไม่ละเอียดพอก็ได้ที่ต้องพูดมากอย่างนี้ก็กันเข้าไว้ไม่ใช่อยากคิดว่าพอพูดให้ฟังท่านนั้งหลไม่เข้าใจที่พูดอย่างนี้เป็นเพียงกันไวเผื่อว่าท่านจะไม่เข้าใจแเมื่อท่านนั้งหลผู้รับฟังเข้าใจกันมาแล้วก็ต้องขออภัยด้วย คิดว่าเป็นการช่วยสงเคราะห์บุคคลที่ยังไม่เข้าใจตอนนีม้มาดึงดานในด้านการปฏิบัติถึงความดีของจิตเพื่อจะเข้าถึงความเป็นมรรสดาบันก็มีจุดหนึ่งที่เรียกว่ามรคแปดมรคแปลว่าหนทางมรคท่านบอกว่ามีองค์แปด คือว่าองค์เป็นเครื่องตตะรู้เข้าถึงความดีหรือทางที่เป็นการเข้าถึงความดีมีแปดอย่างหนึ่งได้แก่สัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบคำว่าเห็นชอบในที่นี้เรียกว่าเห็นอริยสัจสี่ได้แก่เห็นว่าการเกิดมันเป็นทุกข์ แล้วสิ่งที่จะทําให้เราเป็นทุกข์เีก็ได้กับเป็น็ได้กับตัญหาคือความทายานอยากถ้าเราจะดับทุกข์เสียได้เราก็ต้องดับปัญหาเมื่อดับทุกข์ได้แล้วกิริยาที่จะพึ่งเข้าดับทุกข์ให้ได้ก็จะมรรคได้แก่กกสินสมาธิปัญญา นีท่านว่าว่าอย่างนี้รู้สึกว่าจะสูงเกินไปสําหรับท่านที่ปฏิบัติเพื่อประโสดาปฏิมรโสดาปฏิผลสำหรับประโสดาปฏิผลผมมีความเข้าใจว่าสมาธิิตัวนี้เป็นตัวปัญญาที่เรียกว่าปัญญาเห็นชอบก็หมายความว่าใช้ปัญญาพิจารณาคุณพระรัตนตรัยทั้งสามระการ พิจารณาความดีของพระพุทธเจา้าพิจารณาความดีของพระธรรมพิจารณาความดีของพระอริยสงฆ์ว่าท่านดีจริงไหมแล้วก็มาพิจารณาคําสอนตอนหนึ่งที่เรียกกันว่าสกายตทิฏฐิที่พระพุทธโสดาบันเข้าถึงจุดอ่อนในก็นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ คิดว่าที่พระพุทธเจ้าวกลว่าวว่าความตายเป็นของเที่ยงชีวิตเป็นของไม่เที่ยงอันนี้จริงไหมสมารถิใช้ตัวปัญญาตัวนี้เขาา้าพิจารณาแล้วก็เห็นว่าความตายมันเป็นของเที่ยงจริงๆชีวิตของคนไม่เที่ยงเพราะมันมีความเสื่อมแล้วก็มีการสลายตัวไปในสุดถ้าชีวิตมันเที่ยงความตายมันก็ต้องไม่เที่ยง แล้วคนเกิดมาแล้วไม่รู้จักตายที่อย่างเดียวท่านเจ้าความตายมาจากไหนแต่ถ้าว่าที่พระพุทธเจ้าทัางกล่าวว่าคนและสัตว์เกิดเท่าไรตายหมดเท่านั้นเราก็จะเห็นได้ว่าคนที่เกิดมาก่อนหน้าเราเท่าไรตายไปไม่มไ่เหลือแล้วปูโบย่าตาทวดญาติผู้ใหญ่ของเราและบุคคลที่มีความสําคัญในประวัติศาสตร์ เราได้ยิงกันได้ชื่อแล้วก็มีส่วนใหญ่แม้แต่ชื่อก็ไม่ปรากฏเป็นลว่าท่านหลายเหล่านั้นตายหมดตายแม้แต่ร่างกายก็ตายชื่อก็ตายนีถ้าเราใช้ปัญญาตัวนี้เราเห็นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าว,าวจริงเราก็มีความไม่ประมาทในชีวิต มีจิตคิดยุว่าถ้าเราจะตายก็ต้องตายอย่างคนดีเมื่ออยู่อยู่อย่างคนดีคือคนมีศีลมีธรรมเป็นคนมีพระมีหันสีย่อมเป็นที่รักของบุคคลและสัตว์ทั่วไปเมื่อเวลาเราอยู่เราก็มีความสบายใจเพราะเรามีมิตรมากมีเพื่อนมากเมื่อความสุขใจในสมัยที่มีชีวิตมีอยู่ตายไปแล้วแล้วก็มีความสุข เมื่อจิตใจเมื่อเป็นมนุษย์มันเป็นความสุขไปไหนมีแต่คนรักคนเมตตาคนสงสารมีแต่เพื่อนหาศัตรูไ่ได้จิตใจก็มีความสุขแต่นี่เมื่อตาหากว่าตายไปแล้วไอ้ใจดวงนี้นะมันไปสู่พบสู่ชาติถ้ามันสุขไปจากโลกนี้ตายไปแล้วไปอยู่ที่ไหนมันก็สุขเพราะมันก็แบกความสุขไปด้วยนี่สัมมาทิฏฐิตัวนี้ จึงมีปัญญาเข้าประหัตประหารโลภความโลภเห็นว่าความโลภการยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นเป็นปัจจัยให้เกิดโทษคือมีศัตรูมีศัตรูละตัวนี้เสียหันหน้ามาให้ทานแทนให้ทานการสงเคราะห์เป็นปัจจัยเกิดความสุขคือมีเพื่อนมากมีคนรักมาก แล้วเราก็เห็นโทษถึงความโกรธความเจ็บบาดว่ามันเป็นของไม่ดีสู้เราเจริญพรม,มีหานสี่จิตใจชุ่มชื่นไม่ได้เรามีความสุขและเราก็ไม่เมาในชีวิตโดยที่ราจะคิดว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งหมดที่มันมีอยู่มันจะต้องอยู่กับเราตลอดการตลอดสมัยไม่เป็นเช่นนั้นความจริงเรากับมันต้องพัดพรากจากกันแน่ ถ้ามันไม่พัดก,กับเราในในสมัยที่มีชีวิตอยู่มันก็พัดก,กับเราในสมัยที่เราตายไปแล้วยังไงยังไงมันกับเราก็ต้องตายจากกันต้องพัดผ้าจากกันนี่จัดว่าเป็นสัมมาทิฏฐิตัวตน้นท่่องค์สมเด็จพระทศพลกล่าวว่าท่านดีเข้าถึงความเป็นบญสนดาบรนได้ต้องทรองอารมณ์นี้เป็นดับแรกหนึ่ง โดยการดีสองสัมมาสังกัปปะท่านกล่าวว่าดํมลชอบคือท่านอธิบายไปว่าดํมลจะออกจากกรรมมาคนหนึ่งดัมลีในอันที่จะไม่พยายามบหนึ่งดัมลีในอันที่จะไม่เบียดเบียนหนึ่งอันนี้ตรงชัดคำว่าดํมลมาเรื่งความคิด เราคิดไว้เสมอว่าการมาคุณเป็นโทษคำคำวากามาคุณนี้ไม่ได้หมายถึงว่าการเสพกามในฐานะระหว่างสตรีกับผู้ชายผู้รุ้กับสตรีเสมอไปคําว่าการแปลว่าความใคร่อยากจะได้นอนอยากจะได้นีอยากจะได้นั่นอยากจะมีสามีอยากจะมีภรรยาอยากจะมีบุตร ไอ้ตัวอยากอยากแบบนี้นี่มันสร้างความทุกยากมากเท่าไรเหนื่อยมากเท่านั้นเพราะอย่าต้องตะเกียรแต่กายหาสิ่งที่เราอยากมาให้ได้ดัานัเลยคิดว่าถ้าเราจะปล่อยให้มันอยากแบบนี้ตลอดไปเราก็จะมีแต่ความทุกข์เราก็ลดความอยากคืออยากจํากัดอยากหามาได้โดยสัมมาชีวะและตอนกําลัง ไม่ทะเยอะทะยานก้าวไกลเกินไปมีทุนอยู่ร้อยบาทถ้าไปเริ่มดำเนินกิจการงานแสนบาทมันก็หนักอยู่ถ้าแล้วก็พิจารณาก่อนว่าสิ่งใดถ้ามันไม่เกินมีใสยของเราไม่ทำใจให้ลาบากไม่ตะเกียกตะกายมากเกินไปเราปฏิบัติตามนั้นได้น้อยใช้น้อยแต่ก็มีความสุขใจ ไม่ต้องไปห่วงใยว่าเจ้านี่จะมาทวงมาถามจะถูกฟ้องล้องล้มละลายใจก็เป็นสุขอีกอหนึ่งท่านบอกว่าดํำริในอันที่จะไม่พยายามถือไม่จองล้างจองผานคิดว่าการพยายาบายการจองล้างจองผานมันเป็นภัยสร้างความเล่าร้อนให้เกิดขึ้นกับจิต ว่าอะไรเพราะคนนี้เราคิดจะฆ่าจะทำร้ายเขาเนี่ยเขายังไม่ทันจะรู้ตัวเป็นเมื่อกณนที่เราคิดอยากจะฆ่าเขาอยากจะทำาลายเขาใจเริ่มไม่สบายแล้วบางทีก็กินไม่ค่อยได้นอนไม่ค่อยหลับเพราะความโกรธความเย้ยบาศมันเผาใจคิดว่าเราจะวางแผนแบบไหนจึงจะทำร้ายเขาได้ ลอกล่างใกล้เขาวินาศไปได้ใจมันไม่เป็นสุขกินไม่ได้นอนไม่หลับแต่ความจริงบุคคลที่เขากําลังถูกเราคิดว่าจะทำลายเขายังไม่รู้เขายังมีความอุนะ่นหนาเขามีความสุขกายสุขใจรื่นเริงบันเทิงใจแต่เราเองกับเกิดความไม่สมบายใจเกิดความร้อนใจไม่สมบายใจขึ้นมาความเร้าร้อนมันก็เผาใจ ถ้าว่าเราไปทำร้ายเขาได้จริงๆเราจะปลอดภัยหรือมันก็ไม่แน่เมื่อบุคคลนั้นเขาถูกฆ่าตายเขาญาติของเขายังมีเพื่อนของเขายังมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายยังมีคงจะไม่ปล่อยให้เราลอยลอยนวลไปไปอย่างมีความสุข นี่เป็นอนุว่าความโกรธความยมบัดเป็นปัจจัยเกิดศัตรูเป็นแนวทางนํามาซึ่งความเรา่เราร้อนเราไม่ต้องการเมื่อเราไม่ต้องการเราก็เข้าไปหันเข้าไปใช้พรมีหารสีแทนเป็นการบรรเทาความพยาบาทนี่ข้อต่อไปท่านบอกว่าลับริในอันที่จะไม่เบียดเบียนเราคิดไม่สมัยว่าขึ้นชื่อว่าการเบียดเบียนเขามันเป็นขอไม่ดี สู้เรามาคิดการช่วยสงเคราะห์ดีกว่าเบียดเบินเขาเป็นการสร้างศัตรูสร้างความเ้่าร้อนถ้าเราสงเคราะห์เขาเราก็มีความสุขเราเป็นที่รักของคนที่ไดรรับการสงเคราะห์เราก็มีความสมบายกายสบายใจอยาไปที่ไหนก็มีความสุขมีเพื่อนมากหาศัตรูไม่ได้นี่เป็นอันว่าความดีอันนี้เราต้องทํา ข้อที่สามถึงกล่าวว่าสัมมาวาจาเจนจาชอบเว้นจากวจีทุจริตสิริการคือไม่กล่าวคำมุสาวาทได้แต่วาจาที่ไม่จริงไม่ใช่วาจาสอเสียดยุโยงส่งเสริมให้เขาแตก้าวกันไม่ใช่วาจาหยาบคายที่เป็นเครื่องเสถันใจ ไม่ใช้วาจาที่ไร้ประโยชน์คือพูดแล้วไม่มีประโยชน์ที่เรียกว่าเพ้อเจอเหลวไหลอันนี้ถ้าเราทําได้ก็เป็นบัจจัยของความสุขใจพย่อมเป็นที่ที่รักของบุคคลผู้สนับก็ดูสีดึงกล่าวว่าสมารกรรมตะทําการงานชอบคือเว้นจากการทุจริตได้อาการทุจริตทางกาย กวโกงงานเขาเขาใช้ใทำงานหนึ่งวันแล้วใช้ก็จะให้ใช้แรงงานว่าเธอต้องทําวันละสามกิโลทน้ําหนักให้ได้แล้วก็โกงแรงงานจะทําไม่ถึงบ้างเรียวพุจริตทางกายแต่ก่อนนี่กายจะพุจริตใจมันก็พุจริตก่อนเพราะใจมันสั่งแล้วก็ไม่กล่าววาจาที่ไร้ความจริงคือพุจริตทางวาจา ถ้าจะพูดกันจริงๆก็เรียกว่าการงานที่เราทำทุกอย่างจงเป็นการงานที่ไม่มีโทษถ้าเป็นลูกจ้างเขาก็ทำงานตามที่ผู้บังคับบัญชาสั่งนายจ้างสั่งให้ทำอย่างไหนถ้าไม่เกินความสามารถเราทำทำนั้นทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเงินเดือนของที่เราจะรับเขาให้เต็มงานเราก็ทำงานของเราให้เต็ม ก็ต้องถือว่างานชิ้นนั้นเป็นงานของเราไม่ใช่งานขนอนานจ้างตั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราจะได้เงินค่าจ้างเพราะการทํางานเลยโดยการนึ่นการงานที่ชอบหมายความกิจการงานทุกอย่างที่เราจะสร้างมันขึ้นก็ต้องทำแต่เพื่อที่ียกว่าไม่เป็นการเบียดเบียนตนและเบียดเบียนบุคคลอื่นการเบียดเบียนตนมองยาก อาเบียดเบียนคนอื่นก็แล้วกันคืออย่าลุกที่อย่าลุกทางจะโกงเงินอยา่าโกงทองเขาจะทําการทุจริตคิดไม่ชอบการงานที่เราเราทําจงอย่าเอาชีวิตของบุคคลอื่นมาเข้ามาเรียงชีวิตเราอยา่าขโมยทรัพย์สินของบุคคลอื่นมาเอามาเป็นทรัพย์สินของเรา และก็จงอย่าใช้ความรักนอกประเภทที่เรียกว่ายื้อแย่งทําลายความรักของคนอื่นคนรักขาองคนอื่นอย่าใช้วาจาเป็นเหตุทําลายความสุขของคนอื่นเพื่อประโยชน์ส่วนตัวอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้เรียกว่าการงานชอบมันก็เป็นลงกับไปสัมมาวายามเขาอีกมันก็ต้องเนื่องถึงกัน แลนนี้มักที่หาท่านบอกว่าสัมมาชีวะเรียงชีวิตชอบคือเลียงชีิตคือท่านบอกว่าเว้นจากการเลี้ยงชีวิตในทางที่ผิดแบบไหนแล้วมันถึงจะผิดก็ <c oughs> แบบที่เราหาความสุขใส่ตัวเราแต่ว่าเอาความทุกข์ไปให้คนอื่นแบบไหนก็ได้แบบฆ่าสัตว์มาเลี้ยงตัว มโมเมบอกว่าสัตว์เกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์นี่ตั้งกันขึ้นมาเองเท่านั้นถ้าสัตว์ทุกตัวมันก็ต้องการเกิดมาเปอาหารของมนุษย์เวลาเห็นมนมุษย์เข้ามันก็ต้องวิ่งมาหาให้กินมันนี่ความจริงสัตว์ทุกประเภทก็มีความรักชีวิตขณะที่เราจะเข้าไปจับมันมันวิ่งหนี ถ้าเราคิดอย่างนั้นว่าสัตว์เป็นอาหารของบุคคลก็ผิดอย่างนี้เรียกว่าเลี้ยงชีวิตในทางที่ไม่ชอบมีการประกรอบชีอักประกรอบกิจการงานเพื่อทรงชีวิตอยู่ให้เป็นบุรีความซื่อสัตย์สุจริตไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมไม่ผิดประเพณนนีไม่ผิดกฎหมายรวมทั้งสีร่รายการนี้ต้องปฏิบัติให้ครบถ้วน แต่อย่าหากินดูก่อนว่าน,นี่ละเมิดศีลหรือเปล่าถ้าเป็นการละเมิดศีลเราไม่ทําถ้าไม่ละเมิดศีลเป็นการละเมิกดกฎหมายหรือเปล่าถ้าเป็นการละเมิกดกฎหมายเราไม่ทําถ้าหากว่าไม่ละเมิกดกฎหมายแต่ว่าละเมิดประเพณีหรือเปล่า ถ้าละเมิดประเพณีเราก็ไม่ทําถ้าไม่ละเมิดประเพณีขัดต่อพระธรรมคาสั่งสอนขอ,ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่าถ้าขัดจะกลับธรทมคําสั่งสอนขอ,ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ไม่ไปขอบทำแปลเน,นิตีียกว,ว่าไม่ขัดตอ่อศีลไม่ขัดตอ่อธรรมไม่ขัดตอ่อกฎหมายของบ้านเมืองและก็ไม่ขัดต่อประเพณีนิยม อย่างนี้เรียกว่าสัมมาชีวะเรียชีวิตชอบที่สำหรับมรรคข้อที่หกเรียสัมมาวายามะมีความเพียรชอบที่ร่มความเพียรละความชั่วประพฤติความดีเพราได้แก่เพียรคิดไว้เสมอว่าเราจะต้องตายก่อนจะตายเมื่อเราเป็นคนก็ต้องเป็นคนดี เมื่อเป็นผีเราก็จะต้องเป็นผีดีคนดีก็คือมีความเคารพในคุณพระรัตนไัรมีศีลห้าบริสุทธิ์แล้วก็มีการให้ทานเป็นปกติไม่เบียดเบียนของคนอื่นไม่เมาในชีวิตจริงเกินไปนี่อย่างนี้เรียกมีความเพียรชอบเหียนต่อสู้กับอุบสรรคทุกอย่างที่จะขัดขวางในระหว่างที่เราทำความดี <c oughs> เราเป็นแบบไหนเป็นพระเป็นเนก็ดูพระธรรมวินัยครบถ้วนนักศษาสัจธรรมคือคออําอสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดมีอธิศินสิกขามีศินบริสุทธิ์ยิ่งอธิจิตสิกขาทรงสมาธิให้ทรงตัว อธิปัญญาสิขาใช้ปัญญาพิจารณาทำให้รู้เท่าตามความเป็นจริงของขันห้าไม่มัวเมาขันห้าเป็นสาคัญอย่างนี้เรียกว่ามีความเพียรชอบนี่มักที่เจตนงกล่าวว่าสัมมาสติระลึกชอบในแบบท่านบอกระลึกถึงมหาสติปฐานนีแต่นี่เราพูดกันเรื่องพระโสดาบัน แล้วก็นึกไว้เสมอว่าหนึ่งเราจะต้องมีความตายแน่ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงความตายไปได้สองเราคิดถึงความดีของความพรัตนตรัยทั้งสามรายการคือ,พ,อพ,พระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะเรียกว่าพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติแปลนุสติทั้งสามรายการ ในสามเรานึกถึงถศีลทุกสิขาหมดกำหนดไว้ว่าเราจะไม่ยอมละเมิดศีลเด็ขาดตามหลักการของพระโสดาบันแปสมาสมาธิตั้งใจไว้ชอบนี่หมายความว่าตั้งใจไว้ว่าอารมณ์ใดที่องค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศาาสันดาสัมมาสมเุทธเจ้าสอน ในแนวทางที่บุคคลยังเข้าถึงความเป็นประสดาบันอารมณ์นั้นจะไม่ยอมให้คลาดจาาจิตของเราใช้ใช้จิตคิดพิจารณาไว้เสม,มอระมัดระวังไว้เสม,มอมีอะไรบ้างละ่ะหนึ่งนึกถึงความตายเป็นอารมณ์สองนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์นึกถึงศีลให้บริสุทธิ์ แล้วก็นึกถึงอุปสมานุสตินึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ว่าความเกิดเป็นทุกอย่างนี้เราไม่มีความต้องการความเกิดมันอีกหรือว่าความเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายสําหรับเราต่อไปขึ้นชื่อว่าความเกิดเพื่อแก่ความเกิดเพื่อความป่วยไข้ไม่สมบายความเกิดเพื่อการพัดพลาดจากของรักของชอบใจเกิดมาเพื่อตายจะไม่มีสําหรับเรา อารมณ์ของเราตั้งไว้โดยเฉพาะอย่างเดียวคือพระณิพพานนี่แหละบรรดาท่านพโยคาววจรทั้งหลายคำอนมบายเพื่อไปโสดาบันแต่ว่ากันไปว่ากันมาจัเลี้ยวลงจุดสามจุดคือมรณานุสติกรมานพุทธานุสติกมานธรรมานุสติกมานสังขานุสติกมาน ศีลานุสติกรรมฐานจาคานุสติกรรมฐานและก็อุปสมานุสติกรรมฐานเพียงเท่านี้แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททรงได้ท่านก็เป็นทศดาบันสำหรับวันนี้มองโดยลาบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเวลาหมดสิ้นแล้วการที่จะพูดกันแต่ความจริงพูดมากเกินไปตัวไรประโยชน์จําไม่ได้ ขอมันดาพระโยคาวายจรทั้งหลายพยายามทรงกำลังใจไว้ในลักษณะของมักแบปรเรืการให้ทรงอยู่ในกำลังจิตของท่านตลอดการตลอดสมัยผลที่ท่านจะพึงได้นั่นก็คืออริยมรรคอริยผลตามมีองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสัดาทรงแนะนำไว้และต่อที่นี้ไปขอมันดาทุกท่าน ทรงกำลังใจให้เป็นปกติจะนั่งอยู่ในลักษณะไหนก็ได้จะนอนอยู่ในลักษณะไหนก็ได้หรือจะเดินจงกรมก็ได้เดินจงกรมก็คิดไปตามนี้หรือว่าจะยืนเฉยๆก็ได้ตามอธัธยาศัยจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี